เรียบร้อยโรงเรียนจีนไปแล้วสำหรับชาบี้เฮอร์นันเดสที่เข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของบาร์เซโลนาหลังจากปลดโรนัลด์คูมันออกจากตำแหน่งตำนานผู้นี้กำลังกลับถิ่นคัมป์นูแต่เขาต้องมาแบกรับภาระทีมที่เต็มไปด้วยปัญหาในตอนนี้ดังนั้นสิ่งใดบ้างที่ชาบี้ต้องปรับให้กับบาร์เซโลนาเพื่อจะกลับมาแข็งแกร่งเหมือนในอดีตอีกครั้งวันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเรื่องมาเล่าจะเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับเริ่มจากซึมซับวิชาติกิตาก้า หากเป๊ปกวาร์ดิโอลาเป็นกุนซือที่ใช้ติกิตาก้าโด่งดังกระฉ่อนไปทั่วโลกดังนั้นชาบี้เอร์นันเดสก็คือผู้ที่ขับเคลื่อนบัญชาเกมในสนามให้แท็กติกนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดชาบี้เป็นคนที่เข้าถึงปรัชญาได้อย่างเต็มขั้นและซึ่งเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องยืนสั่งการข้างสนามก็ออกไปลองวิชาด้วยการคุมอัลซาดและก็พาทีมคว้าแชมป์ลีกรวมถึงระบบฟุตบอลถ้วยมาครองจากประสบการณ์ที่ชาบี้ไปคุมทีมอัลซาดมาเป็นเวลาสองปีทำให้วิชาติกิตาก้าของเขาแข็งแกร่งเรื่อยๆและคงพร้อมจะรับงานแล้วหลังจากที่ครั้งหนึ่งเขาเคยปฏิเสธเพราะรู้ดีว่าตัวเองยังไม่เก่งพอดังนั้นด้วยแท็กติกต้นตำรับเขาต้องนำมันมาปลุกวิญญาณให้กับบาร์เซโลนาได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้งเนื่องจากโรนัลด์คูมันทำทีมไร้ส่งสเปะสปะหมดไอเดียถึงขนาดต้องใช้ลูกโด่งโยนยาวและก็เอาเคราดปิเก้ไปยืนเป็นศูนย์หน้ามาแล้วดังนั้นชาบี้ต้องเอาวิชาติกิตาก้าปลูกฝังให้กับนักเตะรุ่นใหม่เพราะว่าตอนนี้ทีมบาร์ซ่ามีเด็กจากรั้วลามาเซียขึ้นมาเพียบไม่ว่าจะเป็นอันซูฟาติกาบี้นิโก้กอนซาเลสหรือแม้กระทั่งนักเตะมากประสบการณ์คนอื่นก็ต้องมาติวแท็กติกนี้กันตั้งแต่เริ่มต้นเพราะว่าเหลือตัวเก่าที่ยังทันชาบีก็จะมีแค่เคราดปิเก้คอดี้อัลบ้าและก็เซกี้โรเบโตเท่านั้นซึ่งก็เป็นปกติของกุนซือทุกคนครับเวลาเข้าไปรับงานใหม่ๆก็ต้องเปิดอกพูดคุยเรื่องแท็กติกและงานแรกๆของชาบีก็คงจะเป็นระบบติกิตาก้านี่แหละครับที่ต้องทำให้บาร์เซโลนากลับมาเล่นในสไตล์ของตัวเองอีกครั้งไม่แน่ว่าอาจจะมี new Messi หรือ new ชาบี้ถือกำเนิดเกิดขึ้นก็เป็นได้เรื่องที่สองปลุกฟอร์มเก่งของนักเตะขึ้นมาเชื่อว่าแฟนบอลเจ้าบุญทุ่มหลายคนก็ move on ได้แล้วกับการจากไปของลีโอเนล Messi แต่กระนั้นวันใดหากผลงานทีมย่ำแย่มันก็อดคิดไม่ได้จริงๆเพราะว่าคิงเลโอเป็นเดอะแบกยิงมากกว่าสามสิบประตูรวมทุกรายการมานานสิบสามปีตอนนี้บาร์ซ่าร่วงมาอันดับที่เก้ายิงได้เพียงแค่สิบหกประตูน้อยสุดเป็นอันดับสามนับเฉพาะ top สิบนักเตะที่ต้องขึ้นมาเป็นความหวังใหม่อย่างฟิลิเป้คูตินโญ่กับผีเข้าผีออกอุสมานเดมเบเล่ก็บาดเจ็บไม่เลิกไม่รู้ว่าตัวเขานี่เป็นกล้ามเนื้อหรือกระดาษทิชชู่ทำไมมันบางเบาเหลือเกินส่วนคาซิกิโอเกโรกระเดียงอ่อนๆแอดแอดแถมล่าสุดมีปัญหาภาวะหัวใจพักยาวไปสามเดือนในขณะที่เมมฟิสเดปายมาถึงเกมใหญ่ๆเขายังไม่สามารถแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรออกมาได้หลายๆคนก็เป็นพวกนักเตะสายเลือดใหม่ยังต้องการให้คนมาป้อนวิชาดังนั้นนี่คงเป็นการบ้านชิ้นใหญ่สำหรับชาบี้แล้วแหละครับว่าจะปรับจูนอย่างไรจะเรียกฟอร์มเก่งของนักเตะแต่ละคนได้ออกมาหรือไม่เมื่อแท็กติกซึมซับก็ต้องดูว่านักเตะคนไหนจะขับเคลื่อนให้ติกิตาก้าของบาร์เซโลนากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งได้ เรื่องที่สามเคลียร์อนาคตนักเตะหลายๆครั้งเราจะเห็นได้ว่านักเตะหลายคนนะครับติดสอยห้อยท้ายตามกุนซือมาเมื่อกุนซือคนนั้นโดนปลดคำถามคือเรื่องของอนาคตจะถูกพูดถึงเหมือนเป็นเงาตามตัวซึ่งตอนที่คูมันถูกแต่งตั้งมาเป็นกุนซือบาร์ซ่านะครับเขาได้ดึงนักเตะอย่างแซจินโยเดสลุกเดยองและเมมฟิสเดปายจะได้ยังเป็นส่วนหนึ่งของทีมต่ออีกหรือไม่ หรือแม้กระทั่งนักเตะที่ว่ากันว่าอาจจะโดนโละออกจากทีมเมื่อชาบี้เข้ามารับงานไม่ว่าจะเป็นคูตินโญ่มาตินเบรดเวทลุกเดยองเกลมองลองเล่ซามูเอลอุมติตี้ก็ต้องเคลียร์กันให้ชัดๆว่าจะเอาอย่างไรเพราะว่าดูจากขุมกำลังแล้วชาบี้คงต้องผ่าตัดทีมครั้งใหญ่เพราะว่าทีมชุดนี้มีปัญหาเยอะทั้งผลงานไม่ดีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่ก็ต้องตั้งอยู่ในพื้นฐานความเป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้บาร์เซโลนาไม่ได้ร่ำรวยเงินทองเหมือนสมัยก่อนแล้วดังนั้นจะซื้อใครจะขายทิ้งใครก็ต้องพิถีพิถันให้ดีเพราะมันจะส่งผลต่อโปรเจกต์การสร้างทีมระยะยาวอย่างแน่นอนเรื่องสุดท้ายปรับทีมงานหลังบ้านการจะสร้างอะไรคนเดียวให้มันสำเร็จบางครั้งนะครับเรามาคนเดียวอาจจะไม่พอต้องมีทีมงานเบื้องหลังคอยผลักดันช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าพร้อมจะดึงกาเลสปูโยเข้ามาเป็นหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชด้วยเพราะว่าปูโยนะครับผมรู้จักทุกซอกทุกมุมของบาร์เซโลนาแต่กันนั้นก็ยังต้องมีอีกหลายจุดที่ชาบี้ต้องเข้ามาปรับจูนโดยเฉพาะเรื่องของการดูแลสภาพร่างกายนักเตะเพราะว่าผู้เล่นหลายคนนะครับต้องประสบปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ตลอดทั้งเซคิโอเกโรมาตินเบรดเวทอุสมันเดเบเล่เปดรีดังนั้นทีมแพทย์ฝ่ายกายภาพบำบัดก็เป็นเรื่องสำคัญตรงนี้แฟนๆบาร์ซ่าทุกคนเรามารอดูกันได้เลยครับว่าเมื่อชาบี้เข้ามาคุมทีมบาร์ซ่าอย่างเต็มตัวแล้วรอบนี้มีเดิมพันในการกอบกู้ซากปรักหักพังที่โรนัลด์คูมันสร้างเอาไว้ให้กลับมาสง่างามดังเดิมดังนั้นภารกิจของชาบี้จะสำเร็จหรือไม่เวลาเท่านั้นแหละครับที่จะเป็นตัวตอบบอกว่ามันสำเร็จหรือเปล่าและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ